หรือมันวะ
ผมรู้อยู่แล้วแหละเอาพูดไปเอง
มันเลือก
มันฝรั่งเหรอ
ก็มันเหลือคาเฟ่ขับเผามันก็เลือกขับเผาไง
มันเทพ
อ๋อ ผมอยากเล่นคอสไลน์อะ
อ้าวมันแบนแบบแรกเลย
มันแบนแบบแรกเลยเฮีย
<laughs>
เฮียมึงคุยกันเรื่องเกมสักทีได้แบบวะขอร้องกันวะ
บูดีบูดี
ว้าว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 
บูดีบูดี บูดีบูดี
พี่มาแม่งปั่นไว้
ปุสกึปุสกึ
เอ้ย
เอา
บูซีบูซี
แหวกกับกูอีก
บูสกึจะบูสกึอ่ะ
เราเคลียร์อยู่
ผมเอาโดนมาว่า
ปั้นก่อนดิ
รอวางสเตท
ไอ้ปั้นดอกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวอะไรที่จะเฟี้ยวกว่าตัวนี้แล้วจริงๆผมพูดเลย
สัส
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตัวนี้แม่งเฟี้ยวว่ะ
ไม่ขาดเหรอ
โอ้ยมันออกมาแล้วไอ้เหี้ยมึงตรงข้ามมันที่ปิด มันปิดล็อบบี้ไว้เว้ย เหี้ยฟินก้าแม่งตัวแม่งอุบาทว่ะใครแม่งให้ผมเล่นวะไอ้เหี้ยหยุดดิ
มึงแม่งอยู่คนเดียวไอ้คนตีน
มึงเลย
จะมีใครเล่น
ข่วย แม่งไม่มีเจอแต่ตัวอยู่ไกลๆไอ้เหี้ยแบบนี้แม่งไม่เหมาะแบบวะไอ้เหี้ยโอ้โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งฝากแอบฟัง
ทำไมพวกมึงต้องทำให้กูเสียวกันอย่างวะ
โอ้ สนุกไหมสนุกไหม
กู 35
ผมขอเล่นมาเวลิกดิ
อ้าวเล่นไหมกูเล่นอะไรดีวะ
ผมว่าผมเฟี้ยว
โอ้ยกูจะตายทำไม
เฮ้ยโควิดอะไรเป็นไรเราเอาเป็นไร
มา
เอาลืมอีกแล้ว
ไปละ
ขาดหมด
เอาลืมหยิบ refill ไม่หยิบ
เล่น Call of Duty ดีกว่ากู
refill
โอ้
บ้านเราอ่ะ
แล้วซ่อนเลยเหรอ
อ่ะ
ครับผม
มันปิดสต็อกไว้
อ่ะ เปลี่ยนตัวท้ายไปดิ
เฮ้ยกระดาษไม่ได้เลยอันนึงอ่ะกระดาษไม่ได้เลยอันนึงอ่ะด้านล่างอ่ะจอดได้เอาโซเฟียจอดได้
โอเค
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เดี๋ยวโดนกระดาษแป๊บนึง
พี่ปิงตรงกระดาษได้ปะ แบงข้างล่างแบง
เปิดแล้วนะเปิดไอ้นั่นแล้วนะ
กูหายไหนวะเอาโดนไหน
หน้าต่างกระดาษหน้าต่างกระดาษตัวนึงเจ็บเจ็บจัด
เดี๋ยวเปิดกระดาษให้
เฮ้ยพี่จี้อยู่บ้าพี่จี้อยู่บ้า
ไอ้ไม่อยู่หน้าต่างกระดาษอะมา
ผมเปิดกระดาษให้ก่อน
มาได้ไหนมาได้ไหนพี่จูวางได้ไหน
เปิดเลยเปิดเลยกระดาษเลย
พี่ต้าดูโดนไม้หน่อยดิ อยู่ในบ้าน
พี่แม็กเข้าข้างล่างก็ได้นะ
กระดาษตายกระดาษตายหน้าต่างกระดาษตาย
มาได้มาได้มา
สวยสวย
พี่อม
แป๊บนึงแป๊บนึงไปชุบได้แป๊บนึง
ห่อแดงตัวหนึ่งที่เตอร์
รอไม่ตายด้วยพี่มาร์ค
แดงตาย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 
พี่แม็กรอไม่ตาย
ตลาดตัว
ไม่ติดตาย
สวย
จะตายปะ
ตัวท้ายไม่รู้
ใจเย็นได้หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีใจเย็นในบ้านอย่าเพิ่งตายบ้านอย่าเพิ่งตาย
อีแคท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 
สวย
สวย
ต่อครับ
เวลา Call of Duty เกมในสัตว์กูบอกไง
เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่ตะโขบไอ้ตีน
ฟักสิ
อุ้ย
เอาทุกเม็ดเลยนะ ไรช็อตอะ
Call of Duty
บ้าบายเชิญไม่มีนะเว้ย
ซีโฟเข้ามาห้องเนื้อ ติดไอ้นี่มาร์คมาเก็บได้ปะ
มีบ้านพี่มา
มีแค่มิวมีแค่มิวแจมอะแจมอะ
มีแค่มิวก็หา
เหลือสองตัวเอง
เฮ้ยเฮียกูโดนยังไงวะ
ไอ้ข้ออยู่อาร์เซนอลข้างกล่องดำอะ
ตรงไหน
เหลือ25เหลือ25ตรง
กล่องดำอาร์เซนอลใช่ไหม
ลึกอะพี่ลึกอะใช่อาร์เซนอลไอ้ข้อเจ็บมาก
ไป
ไอ้ภูมิไหลกลางแล้วพี่
ได้เชิร์ต
เชิร์ต
สวย
ร้อยครับ
โอเมนันชาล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 าบกามุเตโต
เฮียจู่ทีมกูมีมินเนี่ยน
ไอ้โซ่ตาย ไปโซ่ตาย
ถอย
แค่นั้นเข้าเลยเข้าเลยพี่มาเข้าเลย
เข้าเลย
ลองเมน
จะตาย
ถอยไปเลย
สวย
เดี๋ยวเยเกอร์เนี่ยแถวแถวกาลาล่างนานละน่าจะลงไปข้างล่างแล้ว
แทงแม่งเลยที่
ไป
แพนเลยแพนเลยแพนเลย
ลองเมแตงนะ
ดูอยู่
เป็นตรงไหน
โอ้ย ไอ้เหี้ยข่วยไอ้เหี้ยผู้
โอ้โหไม่โดนหัวได้ไงเนี่ย
เฮีย
ไม่โดนหัวไอ้ผมได้ไงวะ
คือตัดแบ็คก้มพอดีเลยเฮียแม่ง
กูแม่งยังงงเลยวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยลุกขึ้นมาเข้าคอไอ้สัส เกียร์นะซีซีอ่ะตอนนี้ ไปอยู่มุมเลย โดนแตกว่ะอยู่ในแคสอยู่ในแคส
เฮ้ยพี่แม็กน่าจะบอกเคลียร์กว่านี้นะผมไม่รู้อะไม่เข้าใจอะ
มันไม่รู้ไอ้เหี้ยมันวิ่งไงโดนกูแตกไง
พี่น่าจะบอกว่าหลังโต๊ะ วงการ
เหี้ยโดนกูแตกก่อนมองไม่เห็น
ตอนแรกพี่บอกว่ามันอยู่มุมผมก็ไปพีไฟตรงมุมแล้วแม่งก็อยู่หลังโต๊ะแล้วแม่งก็จะตบตูดผมอยู่แล้วแล้วแม่งก็ยิงไม่โดนสักเม็ดไอ้เหี้ยแม่งยิงเกือบหมดแม็กอะ
ก็เชี่ยก็มันวิ่งก็มันก็มีตีนเปล่ามันก็มีตีนเปล่ามันก็มีตีนเปล่าน้องพี่ขอร้องเลยวะ
ก็โดนพี่ยังไม่แตกเลยแล้วผมเข้าไปแล้ว
มันมีตีนวิ่งไงเหี้ย
การที่พี่จะบอกว่ามันไปหลังโต๊ะแล้ว
คือมันกูรู้แหละกูผิดอ่ะคือคำพูดมันติดอยู่ในคอกูอ่ะกูจะพูดแล้วอ่ะ แล้วมึงก็ตายก่อนอ่ะ
พี่แม็กแม่งแย่
คือมันติดอยู่ในคอคำพูดพี่อ่ะเข้าใจปะ
ไม่สนใจละงอนละเบื่อว่ะ
งอนไปเลยกูไม่ง้อมึงหรอกไอ้เวร
เฮ้ยอะไรวะมึงโดนดิ
ปุสเกะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรพุสเกิร์วะ Why?
อ๋อ เอ้ยมันขาดว่ะ รอยิงได้เลยเนี่ย
Good night motherfucker
ดูได้ป่าวะ
ช่วยน้องได้ไหม
เธอไม่ยิงผมตอนอะผมหันกลับไปสวน3 เมตรอะหัวแตก
ไม่แค่
โคตรโหด
เอาเรื่องว่ะ
แบบ อย่างนี้เลยอะผมโอ้ยเหี้ย
เช่นไอคิวพี่
ไม่แปะไอ้แจ๊บ
น่ากลัวจังเลย
บูเข้า
คิวตาย
สวย
กระดาษเข้า ใกล้จะโดนถาโถมแล้วทุกคน
พี่แม็กเตรียม
น้องตาย
ผมแปดเปิดแหนไว้ให้แล้วนะ
ทันนอตัวบูตัว แพนนิ่งแพนนิ่ง
เฮ้ยมันแผ่น
อาร์เซนอลอาร์เซนอล
โอ
อาร์เซน้อลบูอาร์เซนอลบูอาร์เซนอล
ยโดนแฟด
สองสามเหรอ
ทันนอตัวบู
ภายนอกตาย
สวย
สวยพี่แป๊กเดินดันหน่อยเดินหาหน่อย
เฮียมีแต่ฝุ่นไอ้เฮีย
กูมองไม่เห็นอะไรเลยพี่
พี่แม็กขวาพี่ในเชิร์ตในเชิร์ต
ข้างหลังข้างหลัง
เอาไปตัวนึงนะลองเอาไปนะ เออ
เดินดันนี้เดินดันนี้
โอ้
สวย
ย
เข้าไป
บูบูบูตาย
ตายตาย
สวยครับหมด แคเชิร์ตแคเชิร์ตบอมแคเชิร์ต
โอ้ยเหี้ย
แก้ปัญหาดิแก้ปัญหาดิ
อ๋อ
หน้าหลังเออครับ
เรียบร้อยเหี้ย